สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้ เรื่องที่คุยกันเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะเจอกันบ่อยนะครับ คือเรื่องการประชุม ประชุมมันก็เรื่องหนึ่งแต่พอจบแล้วเนี่ยสิไอการจดบันทึกสรุปประเด็น เอาข้อมูลไปใช้ต่อให้มัน work จริง ๆ เนี่ยเอ่อบางทีมันก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าข้อมูลมันเยอะ หรือเวลาเรามีจำกัด วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ เป็นวิดีโอที่เขาแนะนำเครื่องมือดิจิทัลกับ เอ ไอ ที่จะมาช่วยเราจัดการเรื่องพวกนี้ ตั้งแต่แบบถอดเทปสดๆ ไปจนถึงสรุปความแบบขั้นเทพเลย
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่า เทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ย มันจะช่วยเปลี่ยนเสียงพูดในห้องประชุมให้กลายเป็นข้อมูลที่เราเอาไปใช้ประโยชน์จริง ๆ ได้ยังไงบ้าง ซึ่งมันก็จะช่วยลดภาระการจดแบบเดิมๆ ที่แบบทั้งเหนื่อยทั้งเมื่อยมือ แล้วก็อาจจะพลาดประเด็นสำคัญไปได้ง่าย ๆ เลยนะคะ แล้วก็ช่วยให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับเนื้อหาจริง ๆ มากขึ้น
ฟังดูดีมากๆเลยครับ เพราะเอาจริงๆ วิธีเดิมๆ นี่เหนื่อยน่าดูเลยนะ จดด้วยมือหรือพิมพ์ในคอมเนี่ย บางทีก็ตามไม่ทันจริง ๆ หลุดไปเลยก็มี
นั่นแหละค่ะ คือความท้าทายเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ว่าแนวทางใหม่เนี่ยเอ่อมันคือการให้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการแทนเราเลย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ วิธีแรกที่ในวิดีโอเขาแนะนำคืออะไรครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้ว อย่างถ้าประชุมออนไลน์ หรือว่าพกโน้ตบุ๊กเข้าห้องประชุมได้เนี่ย แหล่งข้อมูลเขาบอกว่าใช้ฟีเจอร์ที่มีอยู่แล้วในโปรแกรมที่เราคุ้นๆกันนี่แหละครับ เช่น Microsoft Word หรือไม่ก็ Google Docs
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเป็น Microsoft Word นะคะ มันจะมีปุ่มชื่อ Dictate หรือบางทีก็จะเป็นไอคอนรูปไมโครโฟนเล็กๆ ส่วนถ้าเป็น Google Docs เนี่ย จะอยู่ในเมนู Tools หรือเครื่องมือ แล้วก็เลือก Voice Typing หรือพิมพ์ด้วยเสียง พอเราเปิดฟังก์ชันนี้ปุ๊บเนี่ย โปรแกรมมันก็จะเริ่มฟังเสียงรอบๆ ตัวเรา แล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นข้อความให้เราเห็นแบบ Real Time เลยค่ะ
โห ทันทีเลยเหรอครับ แล้วเอ่อความแม่นยำมันเป็นยังไงบ้างครับ ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม อย่างภาษาไทยเราเนี่ย มันโอเคแค่ไหนครับ
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ เรื่องความแม่นยำเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะ ทั้งความชัดเจนของเสียงคนพูด แล้วก็เสียงรบกวนรอบข้างด้วย แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยสำหรับภาษาไทยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ข้อควรระวังก็คือเอ่อครั้งแรกที่เราใช้เนี่ยอาจจะต้องกดอนุญาตให้โปรแกรมมันเข้าถึงไมโครโฟนของเราก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือต้องเลือกภาษาให้ตรงกับภาษาที่ใช้ประชุม เช่น ถ้าประชุมเป็นภาษาไทยก็ต้องตั้งค่าเป็นภาษาไทย ไม่งั้นมันจะเพี้ยนไปเลยค่ะอ๋อแล้วก็ถ้าใช้เวอร์ชันออนไลน์ พวก Microsoft สามร้อยหกสิบห้า หรือ Google Docs เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ถึงจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ แล้วถ้าเกิดมันพิมพ์ผิดล่ะครับ สมมุติพูดไม่ชัด หรือมีเสียงแทรกเข้ามา มันจะเละไหมครับ
ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นค่ะ คือมันก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ข้อดีมากๆเลยคือเราได้เนื้อหามาแบบคร่าวๆก่อนไงคะ เหมือนมีคนช่วยร่างให้ แล้วอย่างที่เราคุยกันตอนต้น เดี๋ยวเราจะมีเครื่องมือ เอ ไอ อื่นๆ มาช่วยเกลาช่วยแก้ไขให้มันสมบูรณ์ขึ้นทีหลังได้อีกค่ะ ถือซะว่าอันนี้เป็น draft แรกแบบอัตโนมัติไปก่อน
โอเคครับครับ เข้าใจหลักการแล้วครับ ทีนี้ถ้าเกิดสถานการณ์มันไม่สะดวกพกโน้ตบุ๊กไปล่ะครับ หรือบางทีประชุมนอกสถานที่ แบบนี้พอมีทางเลือกอื่นบนมือถือไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ อันนี้ในวิดีโอก็แนะนำไว้เหมือนกัน ถ้าโน้ตบุ๊กไม่ใช่ตัวเลือกที่สะดวก หรืออยากได้อะไรที่มันคล่องตัวกว่านั้น มือถือที่เราพกกันตลอดเวลานี่แหละครับ ช่วยได้เลย ส่วนถ้าเป็นฝั่ง iPhone ก็อาจจะมีตัวเลือกที่ต้องเสียเงินบ้างนิดหน่อย เช่น Whisper Memo หรืออีกตัวที่ราคาน่าจะเข้าถึงง่ายกว่าหน่อยก็คือ Just Press Record หลักการทำงานมันก็จะคล้ายๆ กับบนคอมพิวเตอร์เลยค่ะ คือเปิดแอปขึ้นมากดบันทึก แล้วก็ให้แอปมันฟังเสียง แล้วก็ถอดออกมาเป็นข้อความให้เรา
อ๋อ ก็นับว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้นั่งหน้าคอมตลอดเวลา แต่เออคุณภาพเสียงจากไมค์มือถือเนี่ย มันจะมีผลเยอะไหมครับ กับความแม่นยำ
มีผลแน่นอนค่ะ คุณภาพไมโครโฟนของมือถือแต่ละรุ่น แล้วก็ระยะห่างจากคนพูดเนี่ยสำคัญมากๆเลย แต่ว่าแอปพวกนี้เขาก็พยายามพัฒนาเรื่องการตัดเสียงรบกวนอยู่ตลอดนะคะ ก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดจริง ๆ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบไม่สะดวกจะเปิดแอปถอดเทปสดๆเลยเนี่ย มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ
วิธีไหนเลยครับ ดูน่าสนใจจัง
วิธีนี้เขาบอกว่ายืดหยุ่นกว่าเยอะเลยครับ คือเราไม่ต้องมานั่งถอดเทปสดณเวลานั้นเลย แต่ใช้วิธีการอัดเสียงการประชุมทั้งหมดเก็บเอาไว้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมว่ามือถือทุกเครื่องน่าจะมีแอปบันทึกเสียงหรือ voice recorder ติดมาให้อยู่แล้วใช่ไหมครับ กดอัดทิ้งไว้ได้เลย
ใช่เลยครับ พอประชุมเสร็จเราก็จะได้ไฟล์เสียงมาอาจจะเป็น .เอ็มพีสาม .wave หรือ format อื่นๆ ก็แล้วแต่เครื่องนะครับ จากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาไฟล์เสียงนี้ไปให้ เอ ไอ จัดการต่อที่หลัง ซึ่งเครื่องมือที่ในวิดีโอต้นทางเขาเน้นมากๆเลยก็คือเว็บแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Notebook LM ครับ อันนี้เป็นของ Google เหมือนกัน เข้าไปที่ notebooklm.google.com ได้เลย
Notebook LM ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างครับ แล้วมันต่างจากพวกแอปถอดเทปสดๆ ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ยังไงบ้าง จุดเด่นมากๆของ Notebook LM ที่เห็นในวิดีโอเลยนะคะ คือมันไม่ได้ทำแค่รับไฟล์เสียงแล้วถอดเทปให้จบไปนะคะ แต่มันรับไฟล์ได้หลายๆ ประเภทมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ text ธรรมดา ลิงก์เว็บไซต์ หรือแม้กระทั่งลิงก์วิดีโอจาก YouTube เนี่ย เราก็สามารถโยนเข้าไปใน Notebook LM ได้หมดเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเราสามารถรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาไว้ในที่เดียวแล้วให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ภาพรวมได้เลย
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ แปลว่าสมมติผมประชุมเรื่องหนึ่ง มีทั้งไฟล์เสียง มีเอกสาร พี ดี เอฟ ประกอบ แล้วก็มีลิงก์วิดีโอที่เกี่ยวข้อง ผมก็เอาทั้งหมดนี้โยนเข้าไปใน Notebook LM ได้เลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอนำเข้าข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สั่งงานมันด้วยภาษาพูดง่ายๆของเรานี่แหละค่ะ เช่นพิมพ์บอกไปเลยว่าช่วยถอดเทปไฟล์เสียงอันนี้ให้หน่อย หรือสรุปเนื้อหาจากเอกสาร พี ดี เอฟ นี้ให้ที แล้วมันก็จะประมวลผลแล้วก็ให้ผลลัพธ์ออกมาเป็น transcript หรือบทสรุปตามที่เราสั่งค่ะ ที่สำคัญคือจากข้อมูลล่าสุดที่เห็นในวิดีโอนะคะ เหมือนว่าตอนนี้มันยังใช้งานได้ฟรี แล้วก็ยังไม่จำกัดโควต้าด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูทรงพลังมากเลยครับ แต่ทีนี้พอเราได้ transcript หรือข้อความที่ถอดเทปมาแล้ว ไม่ว่าจะจากวิธีไหนก็ตามนะครับ ทั้ง dictate voice typing แอปมือถือหรือว่า Notebook LM เนี่ย ผมเดาว่าสภาพมันคงจะยังดิบๆ อ่านยากพอสมควรใช่ไหมครับ แบบว่ามีคำผิดคำซ้ำเอ่อเอ่อเต็มไปหมด
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือปัญหาคลาสสิกของการถอดเทปอัตโนมัติเลย มันจะยังไม่สมบูรณ์แบบอ่านยาก มีคำฟุ่มเฟือยเยอะแยะไปหมด นี่ก็เลยเป็น step ต่อไปที่สำคัญมากค่ะ ก็คือการปรับปรุงหรือเรียบเรียงข้อความดิบๆ เหล่านั้น ซึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา เขาก็แนะนำให้ใช้ เอ ไอ อีกตัวมาช่วยจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น Gemini ของ Google หรือจริง ๆ จะใช้โมเดลภาษาใหญ่อื่น ๆ ที่เราคุ้นเคยกันก็ได้นะคะ อย่าง ChatGPT หรือ Claude ก็น่าจะให้ผลลัพธ์ที่คล้าย ๆ กัน
อ๋อ หมายความว่าเราก็แค่ Copy ข้อความดิบๆ ที่ได้มา แล้วก็เอาไปวางใน Gemini แล้วก็สั่งให้มันช่วยแก้ให้เราแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ หลักการง่ายๆ แบบนั้นเลย เอาข้อความดิบๆ ไปวาง แล้วก็ออกคำสั่งง่ายๆ แต่ชัดเจน เช่น ช่วยเรียบเรียงข้อความที่ถอดเทปมานี้ ให้มันสละสลวยอ่านง่ายขึ้นหน่อย แต่เนื้อหาสำคัญต้องยังอยู่ครบนะ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้ว เอ ไอ มันก็จะทำหน้าที่เหมือนบรรณาธิการให้เราเลยค่ะ คือเกลาภาษาตัดคำซ้ำๆคำติดปาก เอออ่า พวกนี้ออกไป แก้ไขคำผิดที่อาจจะมี แล้วก็จัดย่อหน้าให้มันดูสวยงามอ่านง่ายขึ้น โดยที่ใจความสำคัญเนื้อหาหลักๆ ยังคงเดิมเป๊ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ ผลลัพธ์คือเราจะได้เวอร์ชันที่มันดูสะอาดตา อ่านรู้เรื่อง เหมาะที่จะเอาไปเก็บเป็นบันทึกแบบเป็นทางการ หรือว่าจะส่งต่อให้คนอื่นอ่านก็ทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ พอเราได้ข้อความที่เรียบเรียงดีแล้วเนี่ย ข้อมูลชุดเดียวกันนี้นะคะ เราสามารถใช้ เอ ไอ ตัวเดิมเนี่ยแหละ เช่น Gemini เนี่ย สั่งให้มันสรุปในรูปแบบที่แตกต่างกันได้หลากหลายมาก ๆ เลย ตามความต้องการใช้งานของเรา อันเนี้ยแหละค่ะที่คิดว่ามันทรงพลังมาก ๆ จริง ๆ
หมายถึงว่า สั่งให้สรุปยาวๆ หรือสรุปสั้นๆ ก็ได้หมดเลยเหรอครับ
ได้หลากหลายกว่านั้นอีกค่ะ ในวิดีโอเขายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะคะ เช่น สมมุติเราอยากได้บทสรุปสำหรับผู้บริหาร เราก็สั่งไปเลยทำ Executive Summary จากเนื้อหานี้ให้หน่อย เอ ไอ ก็จะดึงเฉพาะประเด็นหลักๆ วัตถุประสงค์ ผลลัพธ์สำคัญ มาให้แบบกระชับกระชับ เหมาะจะเอาไปใส่ในรายงานเลยค่ะ หรือถ้าอยากได้เวอร์ชันสั้นๆ เอาไว้เล่าให้ทีมฟังเร็วๆ ก็สั่งสรุปใจความสำคัญไม่เกิน ห้า บรรทัด หรือแม้กระทั่งอะไรที่มันดูเฉพาะทางมากๆ อย่างสรุปเป็น bullet point สำหรับส่งไลน์ด่วนให้หัวหน้า แบบนี้ เอ ไอ ก็ทำได้ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ นี่มันเหมือนกับการแปลงร่างข้อมูลชุดเดียว ให้มันเหมาะกับผู้รับสาร แล้วก็สถานการณ์ที่แตกต่างกันได้แบบทันทีเลย เจ๋งมากครับ แล้วนอกจากการสรุปเป็นข้อความเนี่ยครับ ข้อมูลชุดเดียวกันเลย มันยังเอาไปต่อยอดทำอะไรอย่างอื่นได้อีกบ้างครับ
ในวิดีโอเขาก็สาธิตให้ดูว่ามันต่อยอดได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างที่คิดว่าน่าสนใจมากๆก็คือ อย่างแรกเลยคือสร้าง Podcast สรุปค่ะ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ใน Notebook LM ที่แบบน่าทึ่งมาก คือมันสามารถเอาเนื้อหาที่เราสรุปไว้แล้วเนี่ย มาแปลงให้เป็นไฟล์เสียงเหมือนบทสนทนาสั้นๆ คล้ายๆ รายการ Podcast ได้เลย เหมาะมากๆสำหรับคนที่อาจจะชอบฟังมากกว่าอ่าน หรืออยากฟังระหว่างทำอย่างอื่น อีกอันคือสร้าง Mind Map ค่ะ ถึงแม้ในวิดีโอจะไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้มากนัก แต่หลักการก็คือ เราสามารถเอาเนื้อหาที่ เอ ไอ สรุปเป็นประเด็นย่อยๆ ไว้แล้วเนี่ย ไปให้ เอ ไอ อีกประเภทหนึ่งช่วยสร้างเป็น Mind Map หรือแผนภาพความคิดได้ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมความเชื่อมโยงของเนื้อหาได้ง่ายขึ้น แล้วก็อีกอย่างที่พูดถึงคือสร้างสไลด์นำเสนอค่ะ มีการอ้างอิงถึงเครื่องมือ เอ ไอ อีกตัวชื่อว่า Gamma ที่เขาบอกว่าเก่งเรื่องการแปลงข้อความสรุปให้กลายเป็นสไลด์นำเสนอสวยๆ อย่าง PowerPoint ได้เลยแบบรวดเร็วมาก อันนี้ก็น่าจะช่วยลดเวลาเตรียม Presentation ไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ
โอ้โห เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวรอบด้านเลยนะครับเนี่ย ในวิดีโอเขามีตัวอย่างการใช้งานจริงให้ดูแบบเต็มๆด้วยใช่ไหมครับ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ มีการสาธิตให้ดูที่ชัดเจนมากเลย ผู้บรรยายในคลิป เขาได้ลองเอาไฟล์เสียงจริง ๆ นะครับ เป็นไฟล์เสียงคำกล่าวของท่านประหลัด ตอนมาเปิดงานอะไรสักอย่างนี้แหละครับ มาลองใช้กับ Notebook LM ให้ดูเป็นขั้นตอนเลย
ใช่ครับ แล้วขั้นตอนที่เห็นในวิดีโอก็เป็นไปตามที่เราคุยกันมาเป๊ะๆเลยนะฮะ คือเริ่มจากลากไฟล์เสียงไปวางใน Notebook LM เลย รอสักครู่เดียว ระบบมันก็ประมวลผล อัปโหลด แล้วก็ถอดเทปเบื้องต้นออกมาให้ พร้อมกับมีสรุปย่อๆให้ดูคร่าวๆด้วยนะครับ จากนั้นผู้บรรยายก็สั่งถอดเทปแบบเต็มรูปแบบ ด้วยคำสั่งง่าย ๆ เลย คือพิมพ์บอกไปตรงๆว่าช่วยถอดเทปให้หน่อย พอได้ข้อความดิบๆมา ก็สั่งต่อเลยว่า ช่วยเรียบเรียงให้หน่อย ให้มันสวยงามอ่านง่ายขึ้น แล้วก็ไปต่อในการสั่งทำ Executive Summary แล้วก็ปิดท้ายด้วยการลองกดปุ่ม Generate Podcast ให้ เอ ไอ มันสร้างไฟล์เสียงสรุปให้ฟัง ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้มันเกิดขึ้นในเวลาไม่นานเลยครับ แป๊บเดียวจริง ๆ โอ้โห เห็นภาพชัดเจนเลยครับ แสดงว่าเครื่องมือ เอ ไอ พวกนี้เนี่ยมันช่วยให้เราจัดการข้อมูลจากการประชุมได้แบบครบวงจรมากขึ้นจริง ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่การเก็บข้อมูลให้ครบถ้วน ไม่ตกหล่น ลดเวลาในการมานั่งเรียบเรียงนั่งสรุปไปได้มหาศาลเลย และยังเอาไปต่อยอดใช้งานได้หลายรูปแบบ อย่างที่เราอาจจะไม่เคยทำได้ง่ายขนาดนี้มาก่อนด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในการทำงานกับข้อมูลจริง ๆ นะคะ แล้วมันก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อ เอ ไอ มันสามารถเข้ามาช่วยเราในส่วนของการถอดเทป การสรุปความได้เก่งขนาดนี้แล้วเนี่ย บางทีทักษะที่สำคัญต่อไปสำหรับมนุษย์เรา อาจจะไม่ใช่แค่การจดให้ทัน หรือสรุปให้ได้เก่งๆ อีกต่อไปแล้วก็ได้ แต่อาจจะเป็นทักษะในการตั้งคำถาม ที่มันเฉียบคมที่มันถูกต้องให้กับ เอ ไอ เพื่อดึงเอา insight หรือข้อมูลเชิงลึกที่มันอาจจะซ่อนอยู่ลึกๆ ออกมาให้ได้ หรืออาจจะเป็นทักษะในการสังเคราะห์ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง หลาย ๆ บทสรุปที่ เอ ไอ เตรียมไว้ให้ เพื่อสร้างความเข้าใจในภาพรวมที่มันลึกซึ้งแล้วก็รอบด้านมากยิ่งขึ้น หรืออีกมุมหนึ่งที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ก็คือแล้วเราจะนำเครื่องมือเหล่านี้ไปปรับใช้อย่างไรให้มันเหมาะสมกับบริบท กับวัฒนธรรมองค์กรของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวกับข้อมูลที่เป็นความลับ หรือการประชุมที่มีความละเอียดอ่อนมาก ๆ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง การพิจารณาเลือกใช้เครื่องมือแต่ละตัวอย่างระมัดระวัง รวมถึงการกำหนดนโยบายหรือแนวปฏิบัติที่เหมาะสมในการใช้งานก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันต่อไปในยุคที่ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ล่ะค่ะ